สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 และวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร รองศาสตราจารย์ ดร.เปื่อนกิจรัตน์พร สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
ครับท่านผมอยากจะทราบจำนวนบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็คณะอะไรบ้างครับท่าน
เพื่อให้จำง่ายๆนะครับปีนี้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ย 94% จากจำนวน 2,698 คนนะครับ
ครับท่าน คณะอะไรบ้างครับท่าน
มีทั้งหมดนี่5คณะนะครับ
ครับ
คณะแรกเลยเป็นคณะเก่าแก่คือคณะ เขาเรียกว่าวิทยาลัยการฝึกหัดครูนะครับเป็นต้นกำเนิดของการฝึกหัดครูไทยเลยพระนคร
ครับ
คณะที่2คือคณะ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ครับท่าน
คณะที่3ที่เกิดขึ้นคือคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะที่ต่อไปคณะที่4คือคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับท่าน
นะครับส่วนคณะสุดท้ายเพราะเกิดทีหลังนะครับคือคณะวิทยาการจัดการทุกประเทศเลยนะครับคณะนี้เป็นคณะสุดท้ายในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏครับ
ครับท่าน ครับท่านความโดดเด่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครของท่านแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นอย่างไรบ้างครับ
ในหลักการทั่วไปนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง38แห่งเดิมมัน41แห่งนะครับ
ครับท่าน
งานพระราชบัญญัติเกิดขึ้นเมื่อปี 2447 นะครับ ก็มีอยู่นะครับ ที่บอกว่ามีคณะอะไรบ้างใช่ไหม
ครับท่าน
นะครับ มีทั้งหมด5คณะ นะครับตามหลัก5คณะนอกจากนอกโครงสร้างบาง มหาวิทยาลัยก็เป็นนอกโครงสร้างไปนะครับ คือคณะแรกคือวิทยาลัยการฝ่ายครู คณะที่2ที่เกิดขึ้นคือคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะที่3คือคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะที่4คือคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะสุดท้ายคือคณะวิทยาการจัดการครับ
ครับท่านความโดดเด่นหรือเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครของท่านแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นอย่างไรบ้างครับ
ประการหนึ่งก็คือว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเนี่ยเกิดจากโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์มาเป็นโรงเรียนฝ่ายครูแล้วก็มาเป็นวิทยาลัยครู
ครับท่าน
แล้วก็เป็นสถาบันราชภัฏต่อมาล่าสุดก็คือ 2400 เนี่ย47 ก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ คณะแรกเลยเพราะเป็นแหล่งกำเนิดแห่งแรกคือ การฝึกหัดครูนะครับเราเรียกว่าวิทยาลัยการฝึกครูที่อื่นไม่มีวิทยาลัยการฝึกครูนอกนั้นเป็นศึกษาศาสตร์ครูศาสตร์นะครับอันนี้คือจุดเด่นนะครับ
ครับผม ครับ สิ่งที่เป็นความมุ่งมั่นหรือควิกวินสมัยท่านคืออะไรครับ
อ๋อที่จริงต้องตอบเพิ่มเติมอีกหนึ่งเนื่องจากวิทยาลัยการฝึกครูเกิดขึ้นนะครับ มันก็จำเป็นจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องการผลิตพัฒนาครูเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าสมัยองค์รัชกาลที่5เนี่ยท่านต้องการสร้าง นะครับให้คนรู้จักการพึ่งพาตัวเองท่านจึงจัดการศึกษาการที่จัดการศึกษาได้นั้นจะต้องมีการผลิตครู
ครับท่าน
เพราะฉะนั้นรัชกาลที่5ทรงโปรดเกล้านะตั้งโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ขึ้นเมื่อปี 2435 ปัจจุบันนี้คือ131
ครับ
ปีแล้ว นี่สถาบันแห่งนี้แต่เมื่อจากการเคลื่อนย้ายหลายครั้ง11 ครั้งนะครับแต่ละที่แต่ละครั้งที่ย้ายไปนะครับก็ชื่อที่นั่น เช่นเกิดที่โรงเลี้ยงเด็กในวังก็เรียกว่าโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์โรงเลี้ยงเด็กวังต่อมามีนักศึกษาเพิ่มขึ้นก็ย้ายไปอยู่ที่วัดเทพศิรินทร์
ครับท่าน
ก็เป็นโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์วัดเทพศิรินทร์ตอนหลังย้ายไปที่โรงเรียนนะครับข้าราชการพลเรือนก็เป็นโรงเรียนที่ใช้ชื่อว่าโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ที่โรงเรียนข้าราชการพลเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นพอมาอีก 24 ปีนะครับโรงเรียนข้าราชการพลเรือนก็ ตั้งเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อพระองค์ได้สวรรคต ส่วน โรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ก็ต้องย้ายไปอีกอยู่ที่วัดบวรนี่ยาวนะครับ เพราะนั้นย้ายไปย้ายมาเนี่ยย้ายไปต่างจังหวัดอยู่ที่วังสนามจันทร์ที่ผมมานั่งวันนี้
ครับท่าน
เพราะเกิดสงครามครั้งที่สองอยู่ในเมืองไม่ได้ก็ย้ายมาอยู่ที่ต่างจังหวัดพอสิ้นสงครามนะครับก็ย้ายเข้าไปในวังจันทร์เกษมจึงชื่อว่าพระนคร อยู่ที่ครั้งที่10หลังจากนั้นก็ย้ายอีกครั้งหนึ่งไปอยู่ที่ปัจจุบันนะครับที่ดินอยู่ที่หลักสี่
ครับท่าน
เพราะนั้นประวัติยาวนานนะครับ แต่ถ้าไม่พูดก็นึกว่าอ๋อพระนครชื่อมาเกิดยังไงอันนี้ต้องกราบเรียนว่าเป็นโรงเรียนแห่งแรก ของประเทศไทยก่อนมีจุฬาลงกรณ์นะครับ จึงให้ความสำคัญโดดเด่นก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครก็คือ วิทยาลัยการฝึกครูเนี่ยเป็น ลักษณะคือพลิกโฉม
ครับท่าน
เราให้ความสำคัญเรื่องผลิตพัฒนาครูเป็นสำคัญเพราะพระราชบัญญัติฉบับนี้เน้นเกี่ยวเรื่องการพัฒนาท้องถิ่นเพราะฐานรากที่สำคัญคือโรงเรียนในพื้นที่ทั่วประเทศนั้นเกิดจากการขยายฐานการผลิตครูชนบท เพราะฉะนั้นการเป็นมหาวิทยาลัยก็จำเป็นจะต้องทำอย่างไรให้ครูที่อยู่ในบทเนี่ยได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ผลิตออกมาแล้วก็ไป อยู่ที่โรงเรียนเนื่องการเวลามันเปลี่ยนต้องติดตามไปเพื่อพลิกโฉมพัฒนาครูที่อยู่ในระบบเนี่ยได้ขับเคลื่อนทันกับการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ถือว่าอะไร
ครับท่าน
ที่การเรียนการสอนในสมัยนั้นอาจลักษณะเป็นลักษณะ ก็เรียกว่า passive อะ คือสอนไปจำไปต่อไปต้องมี
ครับท่าน
active แต่ active ไม่พอมันต้องเอาฐานความรู้ของชุมชนท้องถิ่นมาเป็นเครือข่ายและการเรียนรู้จากโรงเรียนไปสู่ชุมชนท้องถิ่นเพราะนั้นโรงเรียนเป็นฐานรากของชุมชนอันนี้คือมาของพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ เพราะฉะนั้นขณะนี้การผลิตครูเนี่ยให้ความสำคัญแต่ลดจำนวน
ครับท่าน
เพราะขณะนี้100 กว่า แห่งผลิตครูทางนั้น จบมาก็บรรจุไม่หมดแต่ครูที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย จบ แต่บรรจุในการสอนก็ไม่ตรงเพราะวิชาการในสาขามันเปลี่ยนจำเป็นจังยิ่งต้อง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครต้องให้วิทยาการครูลงในพื้นที่คือพลิกโฉม คือการพัฒนาครูเป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ให้ทันเหตุการณ์จึงใช้คำว่าอะไร
ความมุ่งมั่นและควิกวินของท่านการเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลงพลิกโฉมอย่างกระทันหัน
การเปลี่ยนแปลง ครับผม
และจะเป็นอย่างต่อเนื่องอันนี้ต้องกลับขยายความนะครับอันนี้ผมต้องกลับเรียนว่า
ครับท่าน
ผมที่เข้าใจเพราะว่าผมเป็นประธานร่างพรบมหาวิทยาลัยราชภัฏตั้งแต่อดีตนะครับตั้งแต่ปี
ครับ
2542 ถึง 2000 นะครับ 547 จึงเข้าใจบริบทว่าราชภัฏเป็นฐานรากของการฝึกครูไทย และเนื่องจากองค์รัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานนามนะครับราชภัฏเมื่อปี 2435 นะครับ และพระนครก็ครบ 132 ปีวันนี้
ครับท่านถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เริ่มจากมหาวิทยาลัยเล็กๆสู่มหาวิทยาลัยอันยิ่งใหญ่นะครับผมสุดท้ายนี้ครับท่านอยากให้ท่านได้แสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบใหม่ในวันนี้สักเล็กน้อยครับ
ครับบัณฑิตทั้งหมดที่จบมานะครับ 2,698 คนนะครับมีผู้ ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ผู้ที่มีความรอบรู้และมีประสบการณ์เราต้องการเอาชุมชนท้องถิ่นที่มี ความสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงทำให้ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยมันเกิดการขยายผล ทางด้านเกี่ยวเรื่องการศึกษานะครับทางด้านการบริหารจัดการในด้านเศรษฐกิจเป็นฐานรากนะครับและรวมทั้งเกี่ยวเรื่องพัฒนาชุมชนแม้กระทั่งศิลปวัฒนธรรม
ครับท่าน
ก็มีท่านผู้หญิงหนึ่งท่านนะครับก็ดูแลเกี่ยวเรื่องทางธุรกิจ
ครับผม
คณะวิทยาลัยการจัดการทุกแห่งนะเกิดขึ้นทีหลังนะครับ ส่วนคณะอื่นๆนั้นที่สำคัญคือการฝึกครูเราก็ได้ผู้สูงที่เป็นศาสตราจารย์นะครับและเป็นโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์แห่งแรกก็ได้รับเกียรติได้รับปริญญาครั้งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีนะครับส่วนบัณฑิตทุกคนที่ได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทุกรุ่นทุกชั้นเนี่ย นะครับก็ปรากฏว่าขอยกย่องว่าศิษย์เก่ารุ่นแรกมี3คนนะครับหนึ่งพระยา พระเจ้าองค์อาทิตย์นะครับเป็นพระบิดาหม่อมขอบแก้วอาภากรกุลนะเชียงใหม่คนที่สองคือนายบุญรอดนะครับ
ครับท่าน
แล้วก็ทีหลังเป็นใช้ชื่อว่าพระยาพระรมภักดีคือเจ้าของโรงเบียร์เนี่ยคนที่สองคนที่สามชื่อนายซุ่มแต่ไม่มีนามสกุลทั้งสามคนนี้เป็นจุดเริ่มแรกของศิษย์แรก ต่อมาก็มีการจบไปมากมายอยู่ในวงการทางด้านทุกประเภทของอาชีพนะครับ
ครับท่าน
ยกตัวอย่างชาวสายเชื้อเนี่ยก็จบจากโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ในสมัยนู้นท่านครั้ง ได้รับหน้าที่นะก็ได้เรียนต่อจนก็ได้เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญอันนี้คือยกตัวอย่าง ส่วนปัจจุบันนี้ก็มีนักการเมืองมากมายก็มาเรียนจบที่เนี่ยเพราะเรามีปริญญาเอก4สาขานะครับอันนี้จำเป็นจะต้องเอาหลักสูตรปริญญาเอกเนี่ยให้ขับเคลื่อนไปตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏคือปรัชญานะครับเกี่ยวข้องกับการพัฒนาท้องถิ่นนั่นเองนะครับก็กรอบรวมว่า
ครับท่าน
มีหลักสูตรยุทธศาสตร์การพัฒนาหลักสูตรการจัดการเทคโนโลยีหลักสูตรบริหารธุรกิจและหลักสูตรการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น4หลักสูตรอันนี้ผมต้องพูดให้ภาพรวมเลยว่านี่คือที่มาของมหาวิทยาลัยราชภัฏ เป็นต้นแบบและเป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกขอบคุณมากครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.เปื่อนกิจรัตน์พรขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ